Looknongyangtoy
ครับรายนี้
ยอดมวยจากลพบุรีครับบ้านเดียวกับวังจันทร์นั่นแหละครับ จังหวัดเดียวกันนี่ก็สดขึ้นมา พบกับโคตรมวยเมืองใต้ครับ ฮิปปี้สิงห์มณีหรือฉายาพิปปี้นะครับแฟนมวยก็เรียกว่าฮิปปี้ฮิปปี้พิปปี้บ้างครับนี่แหละครับ
ก็ทำศึกมาตั้ง14 ปีแล้วนะฮะ146 ครั้งสำหรับฮิปปี้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
เมื่อสักสมัยที่ตอนที่เขารุ่งรุ่งนี่ไม่มีใครทาบเลยครับ
ครับก็เรียกว่าโคตรมวยครับตัวเล็กก็จริงแต่ฝีไม้ลายมือนั้น
ครับ จังหวะฝีมือครับมวยทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้มาพบกับเด็กรุ่นน้องนะครับ
คุณพ่อมาด้วยครับไฟนี้คุณพ่อมาก็ส่วนใหญ่แกจะมาครับลุงเชิดนะฮะ
ชูทองฮะ
ครับก็มาถอดมงคลทุกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นฮิปปี้ต่อยหรือว่าน้องชายของฮิปปี้คือ
คมพยัคฆ์
คมพยัคฆ์สิงห์มณีนะครับพ่อก็จะมาให้กำลังใจและกับคุณแม่ก็ติดตามมาด้วยครับ1และ2รวมกันครับ ยังอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีขึ้นมานั้น แฟนมวยล็อกก็เชียร์กางเกงสีน้ำเงินครับ
เพราะว่า
คือด้านมุมน้ำเงินนะครับสีกางเกงสีฟ้านั่นแหละครับฮิปปี้ครับเก๋ากว่า
ขาวขวาชื่อชั้นครับ
ไม่ได้เปรียบมากนะครับแค่เสมอในเสมอกันนะครับเสมอทางด้านขวามือท่านผู้ชมนี่แหละครับมากหน่อย
ครับคือปกติแล้วฮิปปี้ไม่เคยต่อยกับมวยระดับคือรูปร่างเท่าๆกันอย่างนี้ แกจะต้องต่อยกับตัวใหญ่ก่อนจะเป็นส่วนมันยากมาก
เสียเปรียบล่ำไปว่างั้นนะครับ
นะเสียเปรียบล่ำไปเพราะว่าแกเก่งเกินไป
ถ้าเป็นภาษาใต้ว่าเสียเปรียบทั้งเพ
ทั้งเพ
นี่ก็ว่ากันแล้วครับวันนี้เจอกันคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมแล้วครับสดนี่รูปร่างใกล้เคียงกันแต่ว่าสดนั่นแหมมาซ้ายดีระยะหลังนี่ก็สดเหลือเกินครับ
ก็เหมาะสม ฮะ ครับ
ก็ ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นี่เคยชกกันมาแล้วครั้งนึงครับเมื่อวันที่19เดือนกรกฎาคมนะครับก็ถือว่าวันนี้ฮิปปี้ไล่ล่าล้างแค้นกางเกงสีแดงครับสด Looknongyangtoy
ครับ ครับครั้งแรกนั้นแพ้มาอย่างคู่กี้นะ
คู่ขี้สูสีครับแพ้ยก 5ครับ
ฮะคู่กี้มาแพ้ยกห้านิดเดียว
วัดโอ้ยแหมเกลือบมาครับ ฮิปปี้นี่ไปแพ้สด Looknongyangtoy เมื่อวันที่19กรกฎาคมมานะครับแล้วก็ไฟต่อมามาชนะศักดิ์ไพฑูรย์
สำหรับดูเดชรัตครับ
ครับ
ในวันนี้ก็จะมาคิดบัญชีแค้นใหม่
ตามล่าล้างแค้นกางเกงสีแดงครับเอาละครับคุณเข้ามาน้องเข้ามาพี่จะเตะด้วยแข้งขวานี่แหละครับบังแล้วเตะแข้งขวา
ว่า แข้งขวา นี่
สดก็มาซ้ายอย่าประมาทนะครับ
ซ้าย นี่ฮะ
ซ้ายรุนแรงครับแข้งซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายนี่ใช้ได้เลยโอ้โหแม่เกือบโดน
ครับ
จระเข้ฟาดหางแล้วครับสด แม่ดูสิครับปุ๊บหลุดหลุดก็โดนนี่ครับแม่ชกกับมวย ยอดมวยอย่างนี้อย่าไปเตะหลุด
หลุดไม่ได้อะหลุดแล้ว
หลุดจะต้องโดนทันที
ครับ
ต้องจำไว้น้องอย่าหลุดครับออกอาวุธนี่จะต้องใกล้ๆสืบเท้าเข้าไปแล้วเตะซ้ายนี่ต้องใกล้ๆ
นี่ ฮะ
อย่าไปหลุดให้เขาเห็นปึ๊บโดนแถมเลยนี่
นี่โอ้โห
สู้ช้าๆครับแลกกันขวาตบขวาเกี่ยวกราดหลุด
ว่า
<laughs> มา
กะจะกวาดนะลูกนี้
นี่ครับ คู่นี้ยังทันกันอยู่นะครับยังทันกันอยู่เข็นเข้าเชือก
ไม่ถึง ไม่มีใครฮะไม
นี่หลุดครับแม่
่มีใครล้มนะฮะจับเนี่ยก็ไม่มีใครล้มไถนายังไงก็ไม่ล้ม
ตบด้วยขวาแล้วออกแข้งซ้ายยิงหมัดปึ๊บ
โอ้
ฮิปปี้สาดแข้งซ้ายครับแหม
เสียเปรียบฮะไม่โดน
เฉวียนเลย
โอ้โหดูนี่
นี่แฟนฮิปปี้คฤหาสน์เชียร์ใครครับเชียร์ฮิปปี้ครับ
บุตร ฮะ ก็
ได้ข่าวมาครับเมื่อคืนนี้มวยคู่นี้เขามีเงินรางวัลพิเศษครับติดปลายนวมกัน
พิเศษ
ก็คฤหาสน์สงสัยจะเชียร์
เชียร์ฮะ
เอาไว้ครับมาสอนทางด้านฮิปปี้
คงจะมีหุ้น <laughs> คงจะมีหุ้นอยู่
อ้าวว่ากันต่อครับยกที่3ชมกันต่อ เอาละครับเริ่มจะสนุกแล้วครับมวยคู่มวยแก้มือนะครับคู่นี้ ยกที่3
ทางด้านสดต้องรัดกุมขึ้นนะเพราะ2
ครับ
ยกที่ผ่านมานี่
บนล็อกเมื่อคืนนี้รู้สึกแฟนกลับไปเชียร์เกงสีแดงแล้วครับได้เปรียบนิดนึงครับอ้าวว่ากันต่อถือว่าคู่ขี้สูสีครับ
คู่ขี้กันตลอดฮะโอ้โห
อีกคนหนึ่งสดอีกคนหนึ่งเก๋า เตะซ้ายปลายขวาครับลักษณะฮิปปี้ทำทุกอย่างที่จะไม่ให้น้องเข้ามาหาอ้าวคนละแข้งมาเข้ามา
วันนี้มาดีฮะฮิปปี้นี่มาแข็งแรงมากดูอาวุธออกมาฮะ
สงสัยซ้อมจัดครับ
พร้อมจัด มาดีตั้งใจ
การฟันมือให้ชก สดจะเข้ายังไงครับคว้าไม่ได้เอาละครับตีได้ไหมจะเล่นในแล้วครับจะบดให้มวยรุ่นพี่หมดยิงหมัดคว้าไม่ติดซะแล้วครับปี้สู้ทุกอย่างแล้วครับ
สู้ทุกลูกฮะ
มาหมัดก็หมัดเข่าก็เข่าผลักออกไม่ปะทะ
ครับ
เอาแล้วครับชักจะยุ่งแล้วครับทีนี้ เอาแล้วครับสดบทเก๋าได้ไหมอ้าวแลกกันครับคนละแข้งสองแข้งขยับหาจังหวะจะเข้า ต้องโอ้โห 1-2 ใช้ได้หมัดโดนแล้วฮิปปี้
โอ้โห โดน ฮะ โดน
ตั้งรับชกเชิงรับครับไม่ปะทะด้วยสาดแข้งแลกกัน
ใช้เหลี่ยมช่วยแล้วฮะตอนนี้
หลุดโดนกินฟรีเอาแล้วครับ
โอ้ย <laughs> โดนกันไปบ้างครับเพราะตัวเองใช่
พี่เสียเชิงน้องซะแล้วครับไปเตะหลุดแหมพูดอยู่ยกยกก็ยันหลุด อ้าวปึ๊บ บึบเอาคืนเห็นทันตาเหมือนกันครับ แหมเล่นมาสองแข้ง หัวด้วยแข้งขวายิงหมัด มาแหมโดนถีบทำลายจังหวะเอาได้หนึ่งแข้ง ดันแล้วแทงออกแข้งขวา
ทันกันฮะทันเกมกันตลอดฮะ
ไม่ดูลำบากมากนะครับยกนี้ดูลำบากแล้วครับ
นะดูลำบากฮะ ครับเนี่ย
ใกล้เคียงแล้วเกินครับ
เวลาสดทำฮิปปี้
คู่ขี้สูสีเหลือกำลังแล้ว
ครับแฟนมวยปรบมืออยู่ข้างหลังนู่นฮะแต่ว่าโอ้
อ้าวดูพอจะได้โดนกราดล่างหงายท้องไปอีก
ย ฮะ
เตะรูปพับในหงายท้องไปแล้วครับสด
เสียเหลี่ยมมวยไปนิดหนึ่งครับลูกนี้
รูปเริ่มจะเสียนิดนึงครับ
จะเสียเหลี่ยมมวยไปแล้ว
ภาษามวยก็บอกว่ารูปเสียครับ แล้วก็คู่ขี้สูสีนะครับ พูดถึงอาวุธ
ครับ
มีแถมแม่ฮิปปี้ดีแม่พอเก้งนี่มีแถมทุกสองยกแล้ว
ขนาดกรรมการธนงแกไวๆนะฮะยังกันไม่ทัน
ดูช้าๆดูกันจะๆครับ
ปึ๊บ
ซ้ายของสดที่ก็โดนนะครับเข้าเต็มๆชายโครงครับสะเทือนร่างไปเลย
ปึ๊บ นี่
กลาดนี่เลยครับความเก๋าเตะมาเถอะพี่จับและพี่จะกราด
นี่คุณพ่อ
แฟนของ
ฮะ
ฮิปปี้และคุณพ่อครับลุงเชิด
เจิดซ้าย
วันนี้หน้าตาไม่ค่อยเครียดครับ
<laughs>
ก็ดูว่าฮิปปี้ก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะครับ
ยังมีภาษี
ชมกันต่อครับยกที่ 4 ก็บนล็อกก็ยังเชียร์กางเกงสีแดงครับ
นิด นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย
ก็เพิ่มขยับขึ้นไปอีกนิดนึงครับจากเมื่อยกเมื่อกี้นะครับขยับสูงขึ้นไปอีกหน่อย
นะฮะนิดหน่อย นิดหน่อย
ว่ากันต่อครับยกนี้ยกสำคัญอย่างยิ่งครับยกที่ 4 มวยไทยสมัยนี้
ครับ
ใครได้จะชัดเจนยกนี้จะไปไกลครับ
ฮะโอ้ลูกนี้
เอาแล้ว สด
เกี่ยว
ชักไม่ดีครับยกเมื่อกี้นี้ล้มยกนี้ล้มอีกบึบเข็มไม่ได้
ฮะ
เตะ โดนหน้าแข้งข้างล่างครับไม่ค่อยได้เนื้อ ทำแทงไม่ได้จับไม่ติดลำบากแล้วครับ
ฮิปปี้ใช้เหลี่ยมอีกแล้ว
เอาแล้วครับ
ใช้เหลี่ยมตั้งสู้
ตั้ง ครับตั้งกำแพงตั้งขายกบังเอาไว้ครับผ่อนหนักให้เป็นเบาเข้ามาสายแข้งขวาก่อนใช้จังหวะดักเตะครับ
นี่ ครับ
ฮิปปี้ตั้งกำแพงครับตั้งกำแพงไว้ก่อนครับแล้วพอสดเข้าไปก็จะดักเตะตั้งกำแพงนี่ครับดักเตะอีกแล้ว
นี่โอ้โห ถ้าดูนี่เข้าเต็มๆเลย ล็อกล่าง
สอดรัดเอาแล้วครับฮิปปี้รัดได้เปรียบครับรัดอยู่ล่าง
เข้าปีก
หมุนหมุนหาเหลี่ยมกันหักจะเทให้ล้มจะดำแล้วครับ
เท
ไม่ได้ติดเชือกหักล้ม
โอ
มาเกือบโดน้ซ้ำเอาแล้วครับชักไม่ค่อยดีเหมือนกันฮิปปี้
ชักไม่ค่อยดีฮะทำท่าอ่อนเหมือนกัน
พอโดนบี้ในนี่ชักจะไม่ค่อยดีเอา
นี่ นี่สดเห็นแล้วนะฮะ
ตั้งรับเห็นแล้วครับจะต้องจับในให้ติด
ย้ำเข้าไปแล้วฮะพยายามจะย้ำวงในแล้วดูฮะ
ต้องเดินเร็วครับต้องคว้าให้ติดต้องรีบนะครับต้องให้ฮิปปี้หายใจไม่ค่อยทานตีแล้ว
นี่ นี่ครับตีแล้วฮะ
อ้าวสู้ในเหมือนกันฮิปปี้ ล็อกล่างได้เปรียบนะครับสดล็อกได้เปรียบตีไม่ได้กรรมการแยกแม่พอล็อกได้เปรียบตีไม่ได้กรรมการแยก
ฮะ
ว่ากันต่อครับว่าต่อ
เนี่ย
บึ้บ
โอ
แทง้เอาแล้วครับฮิปปี้หาเหลี่ยมล็อกล่างบ้างครับได้เปรียบแล้วล็อกล่างล็อกล่างได้เปรียบแล้วเหน็บ เหน็บต่างคนต่างตี
ครับ
ตีกันไม่ถนัดเลยครับแต่ว่า
ตีแรกกันไปเลย
ตัดกำลังครับตัดกำลังหักหักเอา หักหมดยกโดนแถมอีก3
บิด
ยกแถม3 ดอก
<laughs>
ฮิปปี้ เก่งและแถมทุกทีครับ
ครับ
บึบ
โอ้โหตรงนี้
นี่ครับตรงนี้สิครับยก
ฮะ
5ละไปเลยครับอย่างนี้
ฮะ ถ้าไปล้มลุง
นี่ดีครับเป็นยก 4
ครับ ไม่เข้าบัง โต้ด้วยแข้งกันตลอดนะฮะ สดมี
ยิงหมัดไม่ถึงเจอแข้งขวาเลยครับ
ไม่ถึงโอ้โหลูกเมื่อกี้เข้าเต็มซี่โครง
พฤหัสมาจังหวะฝีมือ
นี่
ไม่ต้องขึ้นบนล็อกล่างโอ้โหยอดเซียนคฤหาสน์สอนสุภาวันมาบอกฮิปปี้ครับสงสัยเชียร์ไว้เยอะบอกว่าไม่ต้องเลื้อยขึ้นบนให้ล็อก
ล็อกล่าง แล้วก็ ล็อกล่าง
ล่างแล้วผลักให้ล้ม
นี่
ให้เขาดิ้นไม่ออกให้ดิ้นไม่หลุด
นี่รุ่นอาจารย์สอนนะ
ยกสุดท้ายอาจารย์มาสอนเลยครับมาสอนฮิปปี้ครับเอาครับได้เปรียบแล้วครับฮิปปี้ตอนนี้
ครับ ได้เหลี่ยมล้มสองสามลูก
ครับ
ได้เปรียบ
แฟนบนล็อกก็เลยหันมาเชียร์กางเกงสีน้ำเงินนั่นแหละครับสีฟ้าคลิป
ติดเหลืองฮะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอ้าวปะโทดูสิครับ
ไม่ได้แล้วยังล้มอีกไงมารู้เนี่ย
วิ่งจะไปเตะเขาครับตัวเองหงายท้องครับแม่โธ่เตะกระเด้งเชือกหงายท้องออกมาตายเลยครับแม่มันเสียรูปนะครับ
นี่ ก็ได้เชือกครับ เร่งอ่ะ สดต้องเร่งเลยนะ
ต้องคว้าในให้ติดครับ
ต้องเร่งแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าจากสี่ยกนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรองนิด
เอาละครับต้องเร่งให้เร็วขึ้นครับ
นะ
เร่งไหวไหมก๊อกสองต้องเปิดแล้วต้องเปิดก๊อกสองครับยิงหมัด
โอ้โห ลำตัว
ฮิปปี้ก็ไม่ปะทะแล้วครับชก เลาะเล็มเอาแล้วครับตามคำสั่งของพระหาดให้ล็อกล่างตั้งกำแพงไม่ได้ครับฮิปปี้หมุนออกข้างๆสดก็จับในไม่ติด
ล็อกล่างครับ ครับ
จับในไม่ติดลำบากครับ ถ้าจะให้ฮิปปี้หมดแรงนี่จะต้องคีบตีคีบได้ไหมไม่ได้ครับฮิปปี้ล็อกล่างแล้วตามโอ้โหแม่นี่ครับล็อกตามใบสั่งของพระหาด
ครับ
ล็อกล่างล็อกแล้วไม่ให้เขาตีได้
ไม่ให้ตีแล้วจะ
แล้วบิดออกไปเรื่อยๆครับ
ครับ นี่ใช้ลูกนี้ก็ช่วย
ลำบากซะแล้วครับสด Looknongyangtoy ไฟที่แล้วชนะเข้ามาวันนี้มาถึงตรงนี้แล้วค่อนข้างจะลำบากแล้วครับสถานการณ์ไม่ดีแล้ว ในไม่ชนะนี่ถือว่าลำบากแล้วครับเพราะว่าเล่นนอกไม่ได้ฮิปปี้นอกนั้นพลิ้วกว่าคลาสสิกกว่าครับเก๋ากว่า ดูครับไม่เล่นแล้วครับฮิปปี้ แม่สดเดินช้าเจอแข้งขวาอีกดอกหนึ่งเต็มเต็มเลยครับ
คุมแล้วฮะ
คุมรูปแล้วครับ
คุมรูปแล้วฮะนิปปี้ตอนนี้คุมแล้วใช้ ความเก๋าก็ช่วย
ดูครับหมดยกสุดท้ายยอมรับสภาพเลยนะครับ สด Looknongyangtoy รู้เลยนะครับรู้ตัวเลยครับฮิปปี้ชูกับปั้นสองกับปั้นเลยครับ หันไปทางแฟนล็อกสองครับ ชนะไปเรียกว่าล้างตาสำเร็จครับ
ล้างตาสำเร็จเลย
ล่าล้างแค้นสำเร็จ